สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะคะการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นมีทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันหลังจากพักเบรกโฆษณาค่ะ พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบายไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เพียงห้าร้อยบาทห้อง วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครันโรงแรมเทพธานีเพลสอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีริมถนนนารายณ์มหาราชห่างจากศาลพระการเพียงหนึ่งกิโลเมตรสำรองห้องพักโทร ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด สอง และ สี่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรสถูกใจใช่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพชรรัตน์บริสุทธิ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในครั้งที่ สิบสอง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องดอกยุงทองชั้นสามอาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาการสมัครและการเลือกตั้งกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ประเภทผู้แทนคณาจารย์การพิจารณาขอส่งผลงานการสอบการค้นคว้าอิสระหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต การพิจารณารายชื่ออาจารย์พิเศษสาขาวิชานิติศาสตร์ในภาคพิเศษ ภาคการศึกษาที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ การพิจารณาการขอส่งข้อมูลรายละเอียดการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ รายวิชาภาคสนาม การพิจารณาแบบคำขอรับการประเมินคุณภาพผลงานทางวิชาการ โดยผู้ทรงคุณวุฒิของอาจารย์สุพนัท นุตมากุล การพิจารณาการขอแก้ไขผลการเรียนของอาจารย์สาธิตาสังพงศ์และอาจารย์เบญจพรนวลประเสริฐ รวมถึงการพิจารณาการขอแก้ไขผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษด้วย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมจินดามณี แปด ชั้น แปด อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวทมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดกิจกรรมการถอดบทเรียนโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ หรือ ยู ทู ที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการวางแผนเตรียมการดำเนินงานโครงการ ยู ทู ที ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับรองอธิการบดีและคณาจารย์ที่กำกับดูแลโครงการ ยู ทู ที ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม สามทับสองศูนย์แปด ชั้น สอง อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กันตพัฒน์ กิติอัชวาน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยรองคณบดี ให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ในรูปแบบของการลงนามผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สำหรับสาระสำคัญตามบันทึกลงนามในครั้งนี้เพื่อร่วมกันในการแลกเปลี่ยนนักวิจัยและนักศึกษา เพื่อจัดกิจกรรมทางด้านการทำวิจัยร่วมกัน ตลอดจนร่วมกันในการจัดสัมมนาการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประชุมวิชาการและการจัดทำวารสารด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้กำหนดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัย จากคณาจารย์ประจำจำนวนหนึ่งคน ภายหลังปิดหีบในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาคณะกรรมการได้เริ่มทำการนับคะแนนต่อหน้าคณะกรรมการ คณาจารย์และบุคลากรที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและสรุปผลเป็นดังนี้ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร ได้คะแนนเสียง แปดสิบ คะแนน ผู้สมัครหมายเลขสองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มยุรีรัตนเสริมพงศ์ได้คะแนนเสียง เจ็ดสิบหก คะแนน ผู้สมัครหมายเลขสามอาจารย์ดอกเตอร์ภาสกรรอดแผลง ได้คะแนนเสียง เก้า คะแนน ผู้สมัครหมายเลขสี่ อาจารย์ดรสาวนีศรีกาญจนารักษ์ได้คะแนนเสียง ยี่สิบ คะแนน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน และไม่ประสงค์ลงคะแนนจำนวน สาม ใบ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาจารย์ดรสกุลคำนวณชัย คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ธีรพัฒน์สุวรรณรุจิ ผู้ช่วยอธิการบดี ผู้บริหารและคณาจารย์ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ร่วมให้การต้อนรับคุณอัชลาเจริญสุข ผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติและคณะ ในโอกาสตรวจเยี่ยมเข้าศึกษาดูงานสถานที่เครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน และส่วนฝึกอบรมของนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ก่อนที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติจะร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิจัย และการบริการวิชาการ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ดรสกุลคำนวณชัย คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ในครั้งที่ สิบสอง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ การพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับหลักสูตร และระดับคณะในรอบ หก เดือน การพิจารณาเงินค่าตอบแทนพิเศษของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวนหนึ่งราย และการพิจารณาผลการพัฒนาบุคลากรสายวิชาการ ที่ได้รับคุณวุฒิระดับปริญญาเอกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย รองศาสตราจารย์ดรสุภวัฒน์ลาวัณวิสุทธิ์ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ สิบสอง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาผลการประชาพิจารณ์เพื่อยกร่างขอบข่ายภาระงาน และแบบประเมินผลการปฏิบัติราชการของบุคลากรสายวิชาการ รวมถึงการพิจารณาการให้ความเห็นชอบร่างปฏิทินการประชุมสภาคณาจารย์และข้าราชการ ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมการตรัฐ กองบินสอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เฉลิมชัยหานกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคุณวชิราพรศรีนาค เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปกองกลางสำนักงานอธิการบดี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดี และร่วมเป็นเกียรติในพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองบินสอง ครบรอบ หนึ่งร้อยสอง ปี โดยได้รับเกียรติจากพลอากาศโทสมเกียรติก้อนมณี ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพอากาศให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยกองบริการการศึกษาสำนักงานอธิการบดี ได้จัดให้มีการสอบสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบที่ หนึ่ง โควตาและพอร์ตโฟลิโอ ในรูปแบบของการสัมภาษณ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สำหรับในวันนี้มีการสอบสัมภาษณ์นักศึกษาในทุกหลักสูตรและทุกสาขาวิชา ซึ่งมีนักศึกษาเข้ารับการสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบ คน และสำหรับในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นการสอบภาคปฏิบัติเฉพาะทางสำหรับนักศึกษาในสาขาวิชาพละศึกษา และสาขาวิชาดนตรีศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถิ่นนี้งามประเทืองขวัญ สัมพันธ์ในอุรา ที่เราเคยได้ศึกษา ค้นคว้ามาเนิ่นนาน
เนื่องในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยเอ็ด ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในโอกาสนี้คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อให้ ทุนการศึกษากับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ดิฉันในฐานะอธิการบดีจึงขอเชิญชวนพวกเราชาวราชภัฏเทพสตรีรวมถึงบุคลากรที่สนใจที่จะทำบุญการศึกษาครั้งนี้ได้ร่วมทอดผ้าป่ากับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในโอกาสที่เราจะทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อยเอ็ด ปีค่ะ
หล่อหลอมเราให้เลิศรู้เป็นครูรู้เชิงชาญ เหลื
สวัสดีครับผม นายสมนึกเต็งชาตพันธ์นะฮะขออนุญาตเป็นตัวแทนของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ โดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยหลายท่านนะฮะที่เข้ามาช่วยในภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับโดยบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ามา ช่วยเหลือสนับสนุนนะครับภารกิจของทางมหาวิทยาลัยนะ ภารกิจที่สำคัญอันหนึ่งที่ทางคณะกรรมการส่งเสริมต้องเข้ามาสนับสนุนทางมหาวิทยาลัยก็คือในเรื่องของ ทุนการศึกษาครับ เราจะต้องเอ่อจัดสรรจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนนะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมีจำนวนไม่น้อยนะฮะที่ที่ขาดแคลนนะครับทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาได้เนี่ยปีละประมาณ สองถึงสามร้อย ทุนนะครับก็บรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวของนักศึกษาได้พอสมควรนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยโดยปกติเราจะจัดงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับปีนี้เนี่ย ในวาระที่ครบรอบ หนึ่งร้อยเอ็ด ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีแต่ว่าสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราไม่สามารถดำเนินกิจกรรมในวันสถาปนามหาวิทยาลัยได้นะฮะ แต่เราได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระราชวิสุทธิประชานาถนะครับหรือหลวงพ่ออลงกตของเราเนี่ยนะฮะท่านทรงเมตตาแล้วก็ให้ คำแนะนำนะครับว่า เอ่อเราจะดำเนินการกิจกรรมหาทุนการศึกษาให้กับ นักศึกษาเราเนี่ยด้วยโครงการ ออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษานะครับท่านหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเมตตา ผลิตกระป๋องออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษาเนี่ยมาให้กับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่น กระป๋องนะครับ หนึ่งหมื่น กระป๋องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้เนี่ยในการประชาสัมพันธ์นะครับว่า ทางประชาชนพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรท่านอาจจะได้รับกระป๋องบุญอันนี้เนี่ยนะฮะ จากเครือข่ายจากกัลยาณมิตรของท่านนะฮะก็ขอความเมตตากรุณาในการที่จะช่วยสะสมบุญเพื่อทุนการศึกษาเนี่ยให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนนะฮะโดยเราจะ ขออนุญาตเรียกเก็บกระป๋องบุญเนี่ยในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะดำเนินการทอดพระป่าออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษาเนี่ยในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็เป็นวาระครบรอบ หนึ่งร้อยเอ็ด ปีนะครับก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนผู้มีจิตอันเมตตานะครับมีจิตอันเป็นกุศลนะในการที่จะ เผื่อแผ่นะครับทุนทรัพย์มาร่วมกับโครงการออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษาให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยก็สามารถที่จะสนับสนุนโครงการนี้ได้นะครับโดยการที่ร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาลพบุรี ชื่อบัญชีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีหมายเลขบัญชี สอง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ห้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรื่องลือไปทุกย่านสารพระการสถานรวมศรัทธา พรังพร้อมพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลิมชัยหานกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา ได้รับมอบหมายจากทางมหาวิทยาลัย ให้เป็นผู้ดำเนินการ จัดกิจกรรมวันสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบหนึ่งร้อยเอ็ดปี สำหรับในปีนี้ วันครบรอบสถาปนามหาวิทยาลัยหนึ่งร้อยเอ็ดปี จะตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็คือ การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิทยาลัย และการทำบุญเนื่องในวันครบรอบวันสถาปนานะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมผ้าป่าการศึกษานะครับในปีนี้เราก็ยังได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้เราจะต้องไปดำเนินการนะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นวันราชภัฏวันนั้นก็จะเป็นการถวายองค์ผ้าป่านะครับให้กับทางมหาวิทยาลัยนะครับขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาร่วมงานบุญของเรานะครับในการทอดผ้าป่าการศึกษานะครับปีนี้ออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษารอพวกเราอยู่ครับขอบคุณครับ
รองใจมัน ไม่ลืมถิ่นอันเคยซึ่งค่า ยอดยุงยามปลิวมาดุดดังหัดนางฟ้าเรียกหาขวัญมาเคียงไกล ศักดิ์ศรีและเกียรติครูนั้นแควนขวัญเหนือหรือไทย ให้ลือระบือไกลจนเจนใจว่าเรา
รองศาสตราจารย์ดรรัชดาพรอมรชีวินคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศในครั้งที่สิบในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาอนุมัติแก้ไขผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ การพิจารณาอนุมัติรายงานผลการดำเนินการของหลักสูตรรายวิชามคอห้า ของนักศึกษาในภาคปกติ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล วิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศ และวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ การพิจารณาอนุมัติรายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะ หก เดือน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาการจัดการในครั้งที่ สิบสอง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องช่อยุงทองชั้นสอง อาคารคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สองในสาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาร่างกำหนดปฏิทินการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาการจัดการ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณากรอบอัตรากำลังเพื่อทดแทนอัตราเกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติ การพิจารณาอนุมัติการแก้ผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ การพิจารณาเปลี่ยนแปลงผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติ รวมถึงการพิจารณาการเสนอหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจหลักสูตรใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย คุณวิชัยศรีขวัญนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ สิบสอง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาอนุมัติให้ปริญญามหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต การพิจารณาอนุมัติหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และนวัตกรรม หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การพิจารณาร่างปฏิทินการสรรหาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาแต่งตั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัย จากผู้แทนคณาจารย์ประจำ เป็นกรรมการในคณะกรรมการนโยบายและแผนเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัย แทนคนเดิมที่พ้นจากตำแหน่ง รวมถึงการพิจารณาร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณะผู้บริหารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและบุคลากร ให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านวิจัย และการบริการวิชาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระหว่างสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับสาระสำคัญตามบันทึกลงนามในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมกันในการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนด้านมาตรวิทยา และโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพให้แก่นักศึกษาบุคลากร ในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รวมถึงบุคคลภายนอกทั้งในภาครัฐและเอกชนเพื่อร่วมกันในการพัฒนางานวิจัย ด้านมาตรวิทยา และการถ่ายทอดเทคโนโลยีดังกล่าว ให้กับภาคการศึกษาและภาคอุตสาหกรรม ภายในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ตลอดจนเพื่อร่วมกันในการสนับสนุน การพัฒนาบุคลากรของทั้งสองฝ่าย ให้มีศักยภาพ ตามที่ได้ทำความตกลงกันไว้ โดยบันทึกลงนามความร่วมมือฉบับดังกล่าวนั้นมีระยะเวลาของสัญญา ห้า ปี คือระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องจัดแสดงนิทรรศการชั้นหนึ่ง อาคารสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จุติรัตน์อนุกูล ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเตรียมสถานที่สำหรับการอบรมสัมมนา และการตกแต่งสถานที่อย่างมืออาชีพ ซึ่งจัดโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้คณาจารย์บุคลากรและนักศึกษากว่า สี่สิบ คน ที่เข้าร่วมการอบรม ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดดอกไม้แบบต่างๆ และเพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมการอบรม ได้มีทักษะเกี่ยวกับการจัดดอกไม้ โดยได้รับเกียรติจากคุณธีรศิลป์กิ่งจำปา ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการประจำสำนักศิลปะและวัฒนธรรม และผู้จัดการร้าน Foreign House Wedding Planner และคุณปาติชา มารศรีจากร้าน Foreign House Wedding Planner ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมกองนโยบายและแผนชั้น สี่ อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สองในสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาให้ความอนุเคราะห์งบประมาณช่วยเหลือบุคลากร ผู้ประสบภัยพิบัติจำนวนหนึ่งราย ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ สิบสอง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาการเปิดเรียนตามปกติแบบออนไซต์ของนักศึกษา การพิจารณาร่างปฏิทินการประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการพิจารณาร่างกำหนดการจัดงานปีใหม่ รวมใจชาวเทพสตรีโชคดีปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถอดบทเรียน โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หรือ ยู ทู ที จังหวัดสิงห์บุรี และตำบลธรรมามูล อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผู้เข้าร่วมในกิจกรรมผู้ปฏิบัติงานโครงการ ยู ทู ที และผู้แทนชุมชนจำนวน ห้า ตำบล ได้ร่วมสรุปผลการดำเนินงานในโครงการ ยู ทู ที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดจนเพื่อนำผลการสรุปงาน รายงานต่อจังหวัด และเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารและคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยให้เกียรติเป็นวิทยากรประจำกลุ่ม รองศาสตราจารย์ดรชนะศักดิ์บ่ายเที่ยง ประธานคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ สิบหก ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณารายงานผลการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับคณะ สถาบัน และสำนัก การพิจารณาปฏิทินการประชุมคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการพิจารณาแผนการดำเนินงาน การติดตามตรวจสอบและประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลิมชัยหานกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานวันขึ้นปีใหม่ รวมใจชาวเทพสตรีโชคดีปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมจินดามณี แปด ชั้น แปด อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาในประเด็นเกี่ยวกับการเตรียมการจัดงานรวมใจชาวเทพสตรีโชคดีปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ อาคารรัตนเทพสตรี คุณนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถอดบทเรียน โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการหรือ ยู ทู ที ของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ยู ทู ที และผู้แทนชุมชนจำนวน เจ็ด ตำบล ได้ร่วมกันสรุปผลการดำเนินงานในโครงการ ยู ทู ที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดจนเพื่อนำผลการสรุปงาน รายงานต่อจังหวัด และเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โครงการ ยู ทู ที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงของรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ